ตัวที่มีมูลค่าแพงนะครับคือพศสองห้าสองเก้าเท่านั้นนะครับสวัสดีครับผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับวันนี้นะครับผมมีเหรียญห้าบาทคิวโปนิกเกิลนะครับเป็นเรือสุพรรณหงส์แบบนี้นะครับปีสองห้าสองเก้านะครับสภาพสวยๆนะครับประกาศรับซื้ออยู่ที่ สามแสน บาทนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับเหรียญตัวนี้นะครับเป็นคิวโปนิกเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าหันข้างแบบนี้นะครับจะเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับตัวขอบนะครับจะเป็นเฟืองแบบนี้นะครับเป็นสองสีแบบนี้ด้านหลังเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับจะเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับชนิดห้าบาทนะครับเขียนคำว่าประเทศไทยนะครับ และจะมีพศแบบนี้นะครับตัวที่มีมูลค่าแพงนะครับคือพศสองห้าสองเก้าเท่านั้นนะครับสองห้าสามศูนย์ สองห้าสามหนึ่งยังไม่แพงนะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราเปิดหนังสืออ้างอิงกันเลยครับว่าทำไมเหรียญห้าบาทเรือหงส์ปีสองห้าสองเก้าทำไมถึงมีมูลค่าถึง สามแสน บาทนะครับอ่ะ เริ่มเลยนะครับ เหรียญห้าบาทตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นคิวโปนิกเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับปีสองห้าสองเก้าเนี่ยเพื่อนๆดูครับปีสองห้าสองเก้าเนี่ยจำนวนการผลิตเนี่ยเขาไม่ได้ระบุไว้นะครับมันคือเหรียญตัวอย่างนะครับแต่เหรียญตัวอย่างพวกนี้นะครับจะปะปนมากับอ่าเหรียญที่หมุนเวียนใช้นะครับเผื่อบ้านเพื่อนๆนะครับไปรื้อไปค้นดูนะครับถ้ามีพศสองห้าสองเก้านะครับสภาพสวยๆนะครับรับไปเลยนะครับที่ สามแสน บาทนะครับแล้วเรามาดูปีสองห้าสามศูนย์นะครับเป็นคิวโปนิกเกิลสอดไส้ทองแดงเหมือนกันครับจำนวนการผลิตเนี่ยหลายล้านเหรียญนะครับปีสองห้าสามหนึ่งก็หลายล้านเหรียญนะครับแต่ปีสองห้าสองเก้าตัวนี้ไม่ระบุจำนวนนะครับนี่ มันถึงมีมูลค่าแพงนะครับเพื่อนๆข้อสังเกตง่ายๆนะครับเพื่อนๆหยิบเหรียญมาครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับพลิกมาด้านหลังนะครับเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับเพื่อนๆสังเกตแค่จุดเดียวนะครับคือปีพศนะครับสองห้าสองเก้านะครับสวยๆนะครับไม่ผ่านการใช้รับไปเลยนะครับที่ สามแสน บาทนะครับซื้อจริงไม่มโนนะครับเหรียญตัวนี้นะครับในระบบเขามีอยู่นะครับว่ามีปีสองห้าสองเก้านะครับเพื่อนๆแค่ไปแคะกระปุกหรือไปรื้อไปค้นดูนะครับมีปีสองห้าสองเก้านะครับผมซื้อทุกสภาพนะแต่สภาพใหม่ๆนะซื้อนะครับอยู่ที่ สามแสน บาทนะครับยังไงนะครับผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ